ไปปรากฏว่าไอ้พวกเนี้ย ของทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หนึ่ง
อือฮึ
ต้นไม้เนี่ยน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันมีกิ่งก้านสาขาแตกแขนงไปทำให้มันบดบังแสงจาก
อา
รอบๆบริเวณมันทำให้พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันมืด
อืม ครับ
มันมืด ผมกับเพื่อนของแม็กสองคนยืนนิ่งกันเลยเงียบแล้วก็
อืม
รอฟังที่แม็กเขาจะบรรยายต่อ
ครับ
ผมรู้สึกในน้ำเสียงที่เขาเล่านะพี่ว่าเขาเล่าแล้วเหมือนจะร้องไห้
อืม